สัญญาณผ่านภาพการเดินสายขอบคุณประชาชนของพิธาและว่าที่สสก้าวไกลในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เมื่อวานและวันนี้ที่เหมือนพิธาจะปลุกมวลชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กไม่ให้เบื่อไม่ให้กลัวเพื่อป้องกันเขาจะกลับมาในจังหวะคู่ขนานก็ชัดเจนว่ากับดักระเบิดพร้อมตะปูเรือใบในหนทางข้างหน้าของพิธาหากเข้าสภาได้จริงก็ดูหนักหนาสาหัสเด่นชัดเช่นกันในการสกัดทุกประตูที่จะไปต่อให้ถึงทำเนียบรัฐบาลไม่ได้แต่แค่การชี้ช่องจากอาจารย์วิษณุให้ทั้งสสและสวสามารถเข้าชื่อ1ใน10ยื่นร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญผ่านประธานสภาประธานวุฒิสภาหรือการแนะไปถึงการระบุในคำร้องให้สกัดการเสนอชื่อพิธาชิงนายกเพราะติดเงื่อนไขในการขาดคุณสมบัติสสที่ศาลรัฐธรรมนูญสามารถสั่งพ่อส้มหยุดได้แม้ไม่มีกำหนดในรัฐธรรมนูญที่สัญญาณความชัดที่ว่าทำเอาหลายฝ่ายไม่แต่เหล่าบรรดานักธุรกิจนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศกังวลหากแต่นักสังเกตการณ์การเมืองและนักวิเคราะห์ก็จับตาจังหวะทิศทางการเมืองที่ยามนี้รอเพียงกกต.ที่วันก่อนโหกคดีพิธาถือหุ้นสื่อไอทีวีไว้ก่อนด้วยการใช้มาตรา 151 ที่ใช้เวลาอีกนานโดยเมื่อวานเพิ่งมีข่าวรับรองสสยังไม่ถึง 95% โดยมีสสแบ่งเขตจ่อถูกแขวนเพราะถูกร้อง 71 คนเป็นฝ่ายรัฐบาลเดิม 41 ฝ่ายค้านหรือว่าที่รัฐบาลใหม่ 30 มี 329 คนที่ไม่โดนร้องที่เมื่อไปรวมถึงปาร์ตี้ลิสต์ 100 ยังไม่ถึง 475 คนที่ตามกระบวนการกกต.ตรวจสอบแบบเต็ม max คือ 60 วันที่ก็น่าจะเลยไปจาก timing ที่จะมีกกต.เกษียณ 1 คนวันที่ 28 มิถุนายนทำให้หลายฝ่ายประเมินจะมีการปล่อยผีรับรองก่อนในช่วงสัปดาห์นี้โดยอาจแขวนไว้ที่ 25 หรือน้อยกว่านั้นที่ก็สอดรับกับรายงานข่าวกกต.ได้มีการเตรียมการในขั้นตอนให้สสมารับใบรับรองในสัปดาห์หน้าแล้วที่แน่นอนเมื่อผ่านกระบวนการกกต.ไปสู่การเข้าสภาทั้งพิธาและก้าวไกลย่อมเจอกับด่านสกัดมากมายในการไปสู่การเข้าทำเนียบที่ว่ากันว่ามีการจับตาผ่านผลลัพธ์เบื้องต้นในสมการสถานการณ์ถัดไปที่ตัวประธานสภาว่าจะเป็นของก้าวไกลหรือเพื่อไทยในการ control สถานการณ์ที่จะเจอการสกัดการเป็นนายกของพิธาทั้งในห้องและนอกห้องประชุมและนอกสภาจากทั้งฝ่ายสภาล่างและสภาบนและจากกระบวนการขององค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญก่อนถึงการโหวตนายกที่หากผลออกมาสามารถสกัดพิธาได้ในชั้นนี้เลยหรือหลุดเข้าไปในขั้นตอนโหวตร่วมรัฐสภา 750 แล้วถูกสกัดตกย่อมส่งผลมาสู่ด้อมส้มกองเชียร์แบบที่เห็นที่จังหวัดลำปางลำพูนเชียงใหม่และกรุงเทพปริมณฑลอาจไม่พอใจ และแสดงออกด้วยการลงถนนได้อย่างที่ทนายอานนท์ที่ออกมาโพสต์ Facebook ส่งสัญญาณเป็นระยะหลายวันเตือนฝ่ายอนุรักษ์กลุ่มอำนาจพรรคร่วมรัฐบาลเดิมที่แพ้เลือกตั้งให้ระวังความไม่พอใจของคนที่เลือกพิธาก้าวไกลที่ล่าสุดยังโพสต์ Facebook ว่าอยากสื่อสารไปยังผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่เชื่อว่าการชุมนุมทางการเมืองไม่จำเป็นไม่มีพลังและไม่ใช่จังหวะที่ควรทำควรปล่อยให้พรรคดิวไปก่อนถึงเวลารอสัญญาณค่อยออกนี่คงนึกว่าที่พิธาเดินสายต่างจังหวัดเขาไปเที่ยวกระมังการเตรียมพร้อมที่จะสู้มันมาถึงแล้วทุกคนต้องพร้อมและเมื่อฝ่ายสังคมเก่าปฏิเสธเสียงประชาชนเราต้องพร้อมสู้ทุกรูปแบบแน่นอนว่าความห่วงใยในสถานการณ์อาจเกิดขึ้นได้แต่เราต้องยืนหยัดในหลักการการชุมนุมโดยสันติว่าเป็นเสรีภาพที่ใครจะมาพรากไม่ได้คนปราบปรามผู้ชุมนุมคือคนผิดผิดกติกาผิดรัฐธรรมนูญจุดเปลี่ยนนี้สำคัญที่แน่นอนสัญญาณการพร้อมลงถนนที่ว่าไม่ได้มีแต่ฝ่ายประชาธิปไตยที่ชูความชอบธรรม 14 ล้านเสียงเลือก 8 พรรคตั้งรัฐบาลหากแต่ยังมีฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่เป็นกองหนุนลุงตู่แต่เป็นกองต้านก้าวไกลพิธาที่วันก่อนมีการขยับเป็นเรียกน้ำย่อยมาให้กำลังใจ 250 สวและรวมถึงกลุ่มนำทางจิตวิญญาณที่อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำม็อบพันธมิตรและม็อบกปปส.ปี 2548 และปี 2556 ซึ่งลงเอยด้วยฉากกองทัพออกมายึดอำนาจก็มีการเคลื่อนไหวส่งสัญญาณความร่วมมือกันแล้วเช่นกันที่สัญญาณทั้งหมดกำลังถูกต่อเชื่อมกับภาพการเข้าพบลุงตู่ที่ทำเนียบของพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเมื่อวานที่ออกมายอมรับว่าหน่วยงานความมั่นคงมีการเตรียมแผนรับมือม็อบกดดันสวโหวตเลือกนายกที่สภาไว้แล้วไม่อยากให้ซ้ำคำว่าเกิดสุญญากาศที่กองทัพถูกจับตาเพราะยังคงติดตามสถานการณ์อยู่รอดูการจัดตั้งรัฐบาลของว่าที่สสที่รอประกาศการรับรองจากกกต.คาดว่าจะมีความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลมากขึ้นส่วนเรื่องนโยบายที่กระทบความมั่นคงเช่นมาตรา 112 และกรณี 3 จังหวัดชายแดนใต้รวมถึงการมากดดันสวฝ่ายความมั่นคงมีการเตรียมการต้องวางแผนดูแลความเรียบร้อยอพยพประชาชนกรณีมีความวุ่นวายซึ่งในส่วนของกองทัพเรือก็รับผิดชอบทางน้ำและสถานที่ที่กองทัพเรือดูแลคิดว่าเหตุการณ์ต่างๆจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่ก็เตรียมความพร้อมหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมีการวางแผนเอาไว้แล้ว